สวัสดีครับ เมื่อเวลาประมาณ เที่ยงคืนสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รถเก๋งโฟร์ภาษาคันสีเงินได้พลิกคว่ำไฟลุกไหม้บริเวณทางลงทางด่วนประชานุกูลช่วงแยกตัววายมีร่องรอยการเฉี่ยวชนใต้เกาะกลางและการชนกันประมาณสี่ร้อยเมตร ในรถมีผู้บาดเจ็บสองราย ผู้โดยสารให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าก่อนเกิดเหตุได้ดื่มสุรากันมา เมื่อมาถึงทางแยกผู้ขับขี่เปลี่ยนเลนกะทันหัน ส่งผลให้รถเสียหลักชนแยกตัววายจนรถพลิกคว่ำเกิดเพลิงไหม้ครับ พูดคุยกับนาย Weerakorn ธนูศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับเก้า เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ผู้อำนวยการสำนักข่าวไทย บี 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 เมื่อนักเรียนเห็นข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ผมรู้สึกว่าโชคดีนะที่ไม่มีใครเสียชีวิต แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บสาหัสมาก จากข่าวนี้ปัจจัยเสี่ยงและพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้คืออะไรครับ ว่าเกิดจากการที่พวกเขาดื่มสุรานะ แล้วก็ขับขี่ ตอนที่พวกเขายังมีอาการมึนเมาอยู่ครับ นักเรียนคิดว่าในชุมชนของตัวเองมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด หากนักเรียนเป็นผู้นำชุมชน นักเรียนมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อลดอุบัติเหตุในชุมชน อืม ถ้าเป็นในเรื่องนี้ ผมคิดว่า ถ้าจะดื่มสุรา ผมว่าเราไม่ควรจะขับรถใดๆก็ตาม เราควรจะหาที่พักเลยครับ แล้วก็ให้หาย ให้อาการเมาหายไปก่อน แล้วค่อย แล้วค่อยขับรถจะดีกว่าครับ เพื่อเป็นการเลี่ยงอุบัติเหตุแบบนี้ครับ ไม่ให้เกิดซ้ำอีก ขอบคุณครับ